สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารนพวิทย์ นาคพรหมินทร์เป็นนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศครับ ในปี สองห้าหกห้า นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง ธัญพร หงษา ชั้นปีที่ สาม เป็นนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนวัดนวลนรดิศค่ะ ในช่วงปีใหม่แบบนี้ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกและระวังเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในไทยตอนนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แมสออกจากบ้านและพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงนริตาเช่งฉี่ เป็นนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวัดนวลนรดิศค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้มีเชื้อโอไมครอนที่กำลังเข้ามาระบาดหนัก ทุกคนต้องผ่านไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์และใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทิ้งสิ่งที่แย่ๆไว้ในปีนี้และไปเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าขอให้มีความสุขมากกว่าเดิม สุดท้ายนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารยศพัฒน์รัตนชัยมีแรง เป็นนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวัดนวลดิต เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้หมดไป ท่านใดที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีปีใหม่ครับ